มีบางอย่างผิดปกติในเราแต่ไม่รู้ จึงพิพากษาตนเองและผู้อื่นโดยติดอยู่ในคุกแห่งการตัดสิน ทางออกคือทิ้งการตัดสิน ทิ้งเงื่อนไขเงื่อนปมต่างๆจึงจะออกจากคุกมายาได้ ทำให้เรารู้จักตนเองรู้จักโครงสร้างระบบที่กักขังเรา
เราจึงจะคืนความมีชีวิตที่แท้จริง และคืนค่าความเป็นตนเอง จึงมองเห็นภาพลวงตาชัดเจน
มองเห็นทุกอย่างตามที่มันเป็นอยู่จริง เห็นชีวิตที่เป็นนิรันดร์ของเรา เห็นมายาเลิกจองจำตนเอง เราจะมีประสบการณ์ใหม่ดวงตาใหม่หัวใจใหม่ที่มองทะลุมายา โดยไม่ผ่านอัตตา เมื่อไม่มีไฟแห่งความคิดอารมณ์อัตตาแนบเราย่อมมองฟังคิดและทำได้อย่างสอดคล้องจึงออกจากคุกแมทริกซ์ได้ไปสู่การมีชีวิตชีวาที่เชื่อมตรงกับแก่นแท้ภายในของวิญญาณ ทำให้เราเป็นมนุษย์ที่สวยงาม
คืนค่าเดิมด้วยรักเมตตายินดีปรีเปรมเปลมเป็นอิสระและเฉิดฉายออกมาผ่านความรัก
นั่นจึงเป็นโลกใหม่ หากชายผ่านอัตตาก็จะกลายเป็นความเย่อหยิ่ง ความริษยาซึ่งขัดต่อเจตจำนงของพระเจ้า ในการที่เรามาสร้างสรรค์ หากเราชายออกมาอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นรักจะมีความเห็นอกเห็นใจและมีความสุขหากเราไม่ยอมรับไม่ยอมจำนน ต่อต้านจะไม่พบความสงบเราเพียงยอมรับไม่ต่อต้านมันจะสลายความของข้าทั้งหลายออกไปเองทางออกคือการยอมจำนนยอมเสียตัวรักผ่านการใช้ชีวิตประจำวันด้วยการโอบรับมันทั้งดีและร้ายเราไม่ได้ไหลไปตามมันแต่ให้สังเกตมันโดยไม่ตัดสินการสังเกตคือสติจิตใจเราจะสงบลงหากเราแต่ความคิดลงทันทีมันจะไม่เข้าใจต้นเหตุมันจะวนลูปการยอมรับคือการปลดปล่อยการปล่อยวางการต่อสู้ด้วยสงบสันติ
อันจะนำพาเราไปสู่จุดมุ่งหมายอันศักดิ์สิทธิ์ ที่ปลดล็อกชีวิตเราเชื่อมต่อกับความอุดมสมบูรณ์ที่นำไปสู่การคืนค่า
คืนพลังอำนาจ
อันศักดิ์สิทธิ์ภายในเราเอง